มาดูดอกซากุระข้ามปี <laughs> เรียกว่าซากุระข้ามปีเลยนะคะ เพราะว่าบานตั้งแต่เดือนธันวาคม 2021 จนกระทั่งถึงมกรา 2022 ค่ะ คงบานอยู่ไม่แน่นะคะ อาจจะตลอดเดือนมกราก็ได้ เพราะว่าอุณหภูมิค่อนข้างอุ่น จะมีหิมะก็คือพรุ่งนี้ไว้จะพามาดูหลังจากหิมะตกว่ากลีบซากุระจะช้ำไหม นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแห่งปี 2022 นะคะ ที่พวกเราได้เห็นดอกซากุระบานข้ามปีค่ะ ยังสวยเหมือนเดิม ดอกตูมยังมีอยู่อีกเยอะ หิมะตกพรุ่งนี้อาจจะทำให้กลีบดอกที่บานแล้วช้ำ แต่ดอกที่ตูมค่ะที่มีอยู่เยอะเลยอ่ะ ก็จะเริ่มบานอีกหลังจากหิมะตก เพราะว่าอุณหภูมิยังอุ่นอยู่ค่ะ สวยจัง วันนี้ครึ้มภาพออกมาจึงเป็นสีแบบนี้นะคะ สวยจังเลย สวยจริงๆ อยากรู้จังเลยค่ะว่าที่ญี่ปุ่นน่ะ ซากุระบานในช่วงเดือนธันวาคมมีไหม อยากรู้จริงๆนะคะ ดูสิดอกตูมๆเยอะเลย อันนี้เป็นดอกตูมค่ะ อุ้ยมาจากไหนนั่นน่ะ <laughs> ดูสิ เป็นยาวๆแบบเนี้ย ไม่ได้สังเกตค่ะ ปกติซากุระจะก็เป็นพุ่ม เป็นช่อ เป็นก้านแบบนี้ก็มีค่ะ ที่มองเห็นแต่ดอกค่ะก็มี แต่ที่ห้อยๆอยู่แบบนี้เพิ่งสังเกตค่ะ เพราะพันธุ์นี้ส่วนมากจะเห็นเป็นกุหลาบ เป็นซากุระสาย นี่มีผึ้งด้วยนะ นั่นผึ้งมาเก็บเกสร หลอกให้ผึ้งหลง ผึ้งหลงมาเก็บเกสร อันนี้เป็นฮันนี่บี เป็นผึ้งงานค่ะ เห็นอยู่2ตัว อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนนะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน จะเดินไปซื้อของลืมกระเป๋าตังค่ะ <laughs> คงต้องย้อนกลับไป <laughs> ลืมกระเป๋าตัง โห ขยันเก็บเกสร นี่ก็เหมือนกันค่ะ เพิ่งเคยเห็นผึ้งในเดือนธันวาคม โอ้โห ดอกตุมๆเยอะมาก ดอกตุมๆเยอะจริงๆนะคะ ดูสิ อ๋อ สวยอะไรแบบนี้อ่ะ โอ้ดอกตุมๆเยอะมากเลยอะถ้าหากบานพร้อมกันนะจะมองขาวทั้งต้นอู้นั่นไงผึ้งตัวหนึ่ง เห็นแค่2ตัวค่ะ แต่แมลงภู่ยังไม่เห็น ค่ะ โอ้3ตัว เห็นผึ้ง3ตัว ดูก้านนี้ค่ะ ดูซากุระก้านเนี้ย เนี่ย ทยอยบานดูสิคะเนี่ยเป็นสีชมพูคล้ายดอกมะเฟือง เป็นสีชมพูคล้ายดอกมะเฟือง โอ้โฮ ดก ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะที่สละเวลาเข้ามาชมดอกซากุระ เป็นซากุระข้ามปีจริงๆค่ะตั้งแต่ปี 2021 มาจนกระทั่งถึงปี 2022 โอ้โฮเดี๋ยวๆดูกิ่งนี้ กิ่งนี้ช่อใหญ่มาก Hello beautiful cherry blossom very yeah beautiful she didn't remember you <laughs> ไม่เห่าลูกไม่เห่า no ไม่เห่า <laughs> เป็น doorman ค่ะ อ๋อ Doorman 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 เขาไม่ได้ยินค่ะ <laughs> Yeah look good <laughs> ไม่เห่าลูกไม่เห่าเขาเป็น doorman อยู่อพาร์ตเมนต์ของพวกเราแล้วเขาก็มาทำงานอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นี้ด้วยแต่คนละบริษัทนะคะ เขาใจดีใจดี doorman คนเนี้ยโอ้มุมนี้สวย ซากุระมุมนี้สวย ดูสว่างค่ะอันเมื่อกี้มืด ปกติที่อพาร์ตเมนต์ของพวกเราอะเขาส่งอีเมลบอก ทุกคนเลยว่าต่อไปนี้ใครลืมกุญแจ ถ้าจะให้ไปไขให้น่ะเขาคิด $25 นะคะ แต่วันนั้นน่ะขนของขึ้นไปกับลูกสาวแล้ว เปิดประตูแล้วเอากุญแจวางไว้ไม่ได้เอากุญแจออกมาประตูก็ปิด <laughs> ก็เลยลงไปข้างล่างน่ะค่ะก็เป็น doorman คนเนี้ยทำหน้าที่ doorman อยู่ข้างล่างอยู่ที่เคาน์เตอร์ค่ะพอบอกเขาบอกฉันลืมกุญแจไว้ในห้อง เขาบอกเออเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเลยเขาก็จะโทรแจ้งให้พวกพนักงานน่ะค่ะขึ้นไปเปิดประตูเลยถามว่าเท่าไรแกล้งถามไปเขาบอก ไม่ได้ไม่ต้องจ่ายเงินเลยเขาว่าอย่างเงี้ย เขาใจดีมากขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะคะขอให้มีความสุขมากๆคิดหวังสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นนะคะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงดูแลสุขภาพให้ดีๆด้วยนะคะไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ